หันมาทางนี้ด่วน ชวนเพื่อนหันมาด้วย หันมาดูคนสวยอย่ามัวงงงวยคนสวยอยู่ทางนี้ หันมาดูเร็วไว แล้วใจจะกระชุ่มทันที สวยขนาดน้องนี้ขอบอกว่ามีคนเดียวพี่จ๋า หันมาทางเสียงนี้จะเห็นว่ามีสาวสวยสะดุดตา โสดสนิทด้วยนะไรคนตีตราใจว่างเต็มร้อยอยากจีบก็ต้องรีบหน่อยให้คนสวยคอยน่าเกลียดนะพี่